วันนี้เราจะมาเล่นซองยาวแบบไม่มี skin นะ ก็คือซองยาวผม skin ก็ไม่ดีอยู่แล้วฮะลดอัตราการยิงด้วย <laughs> ไม่เป็นไรฮะ วันนี้มือโคตรครึ่งแล้วทุกคน คือแบบว่าเกมนี้คือแบบว่าโคตรตึงอะ <laughs> มือขึ้นสุดๆแล้วหลังๆนี่ มาสี่ก็เก็บสี่ครับก็เลยวันนี้ก็จะมาลองเล่นซองยาวสักหน่อยครับดูซิว่าจะรอดหรือจะร่วงครับ ตอนนี้ผมจะลงเจ็ตสกีนะครับ แต่มันลงไม่ถึงนะ <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์ด้วยครับทุกคน ก็ฝากแชร์ให้ผมด้วยก็ยิ่งดีครับ ตอนนี้ก็เล่นซองยาวแบบไม่มี skin นะ ดูซิว่าเราจะได้กี่ kill ครับทุกคน อันดับแรกเลย ต้องซื้อของให้เต็มอิ่มกันฮะ ก่อนที่เราจะไปบวก เบอร์3อยู่บนฟ้าเลยครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ลูกซองยาวนะครับ แล้วก็สกาเลเวล2มาแล้วเบอร์4เบอร์3ฆ่าไปตัวหนึ่งแล้วเนี่ย หมดตีแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เบอร์3ไม่ mark ให้กันเลย จะลงวงฟ้าก็ไม่บอกด้วยนะ อ้าว ชิบหายละ ตีนี้น่าจะตึงจัดๆ ถึงขั้นยิงเบอร์3ดาว อุ้ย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  มันคมมาที่นี้อุ้ยมันติด ice wall หลังๆนี่ผมมีติด ice wall ตัวเองบ่อยมากเลยอะ <laughs> ice wall มันสูงเกินเหรอ เฮ้ยเบอร์4ใจเย็นเพื่อน เฮ้ยติด ice wall โหไม่ตายว่ะ ผมว่าน่าจะเอาปืนอื่นมาเนี่ย <laughs> สกา skin ไม่มีบวกล่านี้รู้สึกยิงไงไม่รู้ โอเคดาวไปหนึ่งตัวครับ โหมันเจ็บมากตัวนั้น ลากไปตัวหนึ่งแล้วกัน อุ้ยเหลือผมคนเดียวว่ะเอ้ยเหลือเบอร์2เบอร์2มาลงตรงไหนของมันวะเนี่ย เฮ้ยเอาเพื่อนเฮล มาช่วยกูด้วย กูโดนลุมแล้ว เอาไงดีเนี่ย ขี่รถตัวเองหนีวะ รอดูก่อนนะอ้าวมันติดไอ้บอ โหลากหัวไม่ค่อยติดเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย พอกูไม่ได้อัดคลิปนี่ลากหัวง่ายง่าย <laughs> พอกูอัดคลิปนี่มันเล็งหัวไม่โดนเลยวะ อ้าวเบอร์2ตายละ ชิบหายแล้ว มีเหรียญแค่200เองอะ สงสัยต้องมาเหยียบวงแล้วมั้งเนี่ย วงที่ใกล้ที่สุดตรงนี้น่าจะโอ้500 เมตรเลยเหรอ ตรงนั้นมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มันอยู่ฝั่งนู้นเลยนี่วะ มันอยู่อีฟ้าของแผ่นดินเลยอะเพื่อน เอาไงดี เก็บเหรียญแล้วไปชุบทีละคนดีกว่ามั้งเนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอไปชุบสักคนหนึ่งให้เป็น เพื่อความชัวร์ <laughs> เพื่อความชัวร์อย่างน้อยผมตายแล้วก็ยังมีคนชุบนะ ตรงที่ใกล้ที่สุดน่าจะเป็นตู้ฝั่งนู้นเพื่อนเขา mark ละ ตรงนี้ไม่มีเหรียญให้เก็บเลยอะ แต่บนดอยนี่น่าจะมีอันหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปซื้อไปชุบเพื่อนกัน <laughs> ซื้ออะไรวะเนี่ย โหไม่มีเหรียญให้เก็บเอ้ยมีคน เอาไงดีวัดกับมันเลยดีกว่า ไม่รออะไรมากละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ สอยมึงก่อนสอยมึงก่อน โอ้โหหมดตี้ไปดิโอ้โห เอาเรื่องจัดจัด <laughs> เอาเรื่องจัดจัด มาฮะตอนนี้เหรียญมีอยู่700แล้วเพื่อน เดี๋ยวชุบสักคนก่อนที่ผมจะไปเหยียบวงดีกว่าทุกคน แต่ชุบสักคนเพื่อความชัวร์ อย่างน้อยผมตายแล้วก็ยังมีคนชุบอยู่ อุ้ยคลังแสงสีแดงนี่ครับไปเปิดวะเนี่ย ไปซื้อร้านค้าสีม่วงดีกว่าครับ มันอยู่ไกลดีตรงนี้ โอเค หวังว่าคงไม่มีคนนะ โอเคชุบเบอร์3แล้วครับเฮ้ยหลังมีตัวป่ะ ใช่ไหมเมื่อกี้มันกับในแผนที่มีจุดสีแดงขึ้นน่ะ มันยิงกันน่ะเดี๋ยวกันนะเพื่อความชัวร์ ดูสักแป๊บหนึ่งก่อนดูสักแป๊บเอ้ยจริงด้วย มีคนมันจะมาแอบตุ๋ยหลังผมป่ะ มันอยู่หลังกล่องแล้วทุกคน เอาระเบิดก่อนนะ เอาระเบิดงัดใส่หน้ามาก่อน โอเคตอนนี้โทรศัพท์ผมร้อนมากนะกลัวเดี๋ยวเข้าไปแล้วกดยิงไม่ค่อยติดอะโทรศัพท์ร้อน อุ๊ย อีกบ้ากูนวดซองยาว ที่ไหนได้ซองพก <laughs> อุ๊ยไม่ตาย วิสเต็ปมันได้ป่ะตัวนี้ถอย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 
Airdrop ป้องกัน
<laughs> ถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน ปั๊มยาก่อนนะปั๊มยาอุ้ยมันมาละ เอามาโดนหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า สามสามสาม ตรงนู้นมันยิงมาว่ะ ตรงนู้นมันกี่ตัวกันวะเนี่ยตี้หนึ่งเหรอ ดูก่อนมันจะชาร์จผมหรือเปล่า เฮ้ยเบอร์3ไม่อุ้ยโอ้โห นี่มันชาร์จว่ะเอาเรื่องจัดๆที่นี้ ไม่ติดไอ้บอ หาที่เล่นก่อนหาที่เล่นก่อนโดนชาร์จแน่นอนฮะดูทรง ดีก่อนนะดีก่อนนะเอามันมาซื้อของว่ะ มีคนไม่ลงรถมีคนไม่ลงรถ อุ้ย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  โหไม่ตายว่ะลากหัวไม่ค่อยติดเลยอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ถอยก่อนนะมันเยอะเกินอะ4 คนนั่น ดูทรงละน่าจะวัดกับมันไม่ไหวถอยก่อน อุ้ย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 มือลั่นมือลั่น เอาเฮ้ยมันยิงมา <laughs> อะไรวะเนี่ย ถอยก่อนเฮ้ยบนเขานี่เล่นอยู่นะเดี๋ยวผมขออ้อมไปหลังเขาด้วยว่ะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเขานี่เล่นได้อยู่ครับ มือรีบตามตูดกูมาละ อุ้ยหนีเสือเจอจระเข้เอาแล้วไงกู อุ้ย กะจะเอาสกายงัดหน้าไอตัวกางเกงส้มหน่อยตัวไกลมันยิงปืนระเบิดมาว่ะ เรียบร้อยเลยกู มาละเกิดรอบ2ใช้ชีวิตที่2ให้คุ้ม โอ้โหเสียดายจริงๆเลยเมื่อกี้ ปืนซองยาวผมเลเวล3เลยนะ <laughs> เสียดาย เดี๋ยวมาเก็บศพไอ้ตี้ที่ผมยิงตายก่อนหน้านี้ก่อนนะ น่าจะมีปืนให้เก็บอยู่ครับ หวังว่าเบอร์3คงไม่ฟาร์มจนหมดนะ โอเค Woodpecker ครับ กับแม็ก7อุ้ยเอาเล่นปืนอะไรเดียวเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่มีปืนน่าเล่นแล้วอะ เอาปืนอะไรดีวะ Woodpecker ดีกว่าครับ เฮ้ยเดี๋ยวรอกูด้วยเพื่อน กูไม่มียา <laughs> กูไม่มียา โห ผมเอาจริงๆนะ ผมไม่เคยจนขนาดนี้เลย <laughs> ทั้งชีวิตไม่มียาหนึ่งกล่อง เอ้า เน็ตกู ไปแล้ว เอา ไปดีกว่าเพื่อน ขอลงไปหาเห็ดกินดีกว่าฮะ กินเห็ดประทังชีวิตกันไปก่อน ไม่มียาสักกล่องเลยอะ แต่ผมมีร้านค้าส่วนตัวอยู่ครับ นี่ไง เบอร์4เรียบร้อยครับ ไปคนแรกเลย <laughs> โอ้โหมันดุเกิน เอาจริงหลังๆเนี่ยแรงผมมาอยู่แค่แรงแดง2ดาว3ดาวเนี่ยทำไมมันเก่งจังวะ โหเก่งจริงๆฮะ สมัยนี้เกม Free Fire โคตรเก่งเลย แตกต่างกับสมัยที่เมื่อก่อนผมเล่นใหม่ๆแล้วนะ ตอนนั้นนี่ยังไม่รู้จักวิธีลากหัวเลยอะ <laughs> ตอนนี้เหรอแม่งโคตรเก่ง เดี๋ยวผมขอหาเห็ดแถวนี้กินก่อนครับ ไม่มีเลือดจริงๆนะทุกคน เห็ด200ครับ สวยถ้าได้อันนี้ก็น่าจะพอได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมเรียบซื้อยาดีกว่า ผมมีร้านค้าส่วนตัว โอ้ยเบอร์2เบอร์2โดนยิงครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ ไม่เจอครับทุกคน เอาไงดี ซื้อยาดีกว่าครับ โอเค ซื้อยาสูบหน่อย MP5 ฟรีแต่ไม่ซื้อครับ ซื้อโดรนมาอันนึง ไปแล้วเข้าวงกันดีกว่าครับ วงอยู่ตรงหน้าเราเลย คนเหลืออยู่16คนครับ เอามึงกับเบอร์3จะชาร์จ เอาดิ รอด้วยเพื่อน มา ฉันนี้ทั้งตัวมียาอยู่2กอง เป็นไงก็เป็นกันแล้ววะ <laughs> ถ้าเราฆ่ามันได้ตัวหนึ่ง เราอาจจะมีสิทธิ์ได้อยู่ต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะ เพราะมียาให้ผมอย่างเพียบเลย โอ้ไม่มีคนว่ะเอ้ยฝั่งนู้นตัวหนึ่งเพื่อน เพื่อนจะชนใช่ปะผมไว้ใจเพื่อนนะว่าเพื่อนจะชนโดน เรียบร้อย <laughs> กูนึกว่ามึงจะชน อุ้ยเพื่อนกลางไอ้วอลเร็วมากเลยอะ โอ้โหมันกลางไอ้วอลปิดเลยว่ะเพื่อนยาก็ไม่มี เอาไงดีเนี่ย <laughs> ทั้งเดือทั้งตัวมีแต่โดนอันเดียวยามีกล่องเดียว ระเบิดไม่มี โอ้โห มัน ice wall มันเยอะมากกว่าตัวนี้ สงสัยต้องปล่อยไปก่อนนะ เดี๋ยวเราปั๊มยาไง ให้มันอิ่มกันแล้วกัน อย่างนั้นเราสองคนก็น่าจะไหวอยู่ มีเพื่อนฝั่งขวามือมาเพื่อน ปล่อยโดนเลยแล้วกันนะ เพื่อความชัวร์ อุ๊ยใครยิงปืนระเบิด ไอ้บ้ามันยิงออกมาว่ะ <laughs> กูสามีฆ่ามึงแล้วเนี่ย อุ๊ยมีตัวฝั่งนู้นมาครับ เฮ้ยเพื่อนดาว มันกลางไอ้วอลว่ะ ไอ้ฝั่งนู้นมีตัวนะเพื่อน มึงตายนะ <laughs> มึงตาย โดนฝั่งนู้นยิง เออสวย มึงโดนฝั่งนู้นยิง ไอ้บ้ามัน โอ้โห มันซ้ำเลยว่ะ เสียดาย เบอร์3เราขอสืบทอดเจตนารมณ์ของนายต่อสักแป๊บหนึ่งนะ โอ้ M60 ว่ะ ไม่เอาซองควงไม่เอาดีกว่าฮะ แม็ก7นี่นะสุดยอดแล้ว โอ้ยาไม่อยู่3กล่องครับทุกคน เรามาดูกันนะว่าหลัง ice wall กับยาอันไหนจะหมดก่อน <laughs> ผมว่าน่าจะ ice wall หมดก่อนนะเนี่ย ใช้ ice wall ได้โคตรเปลืองกลางที2อันนะ วงแค่อยู่ตรงหน้าเราแล้วครับทุกคน มาอยู่ฝั่งนู้นยิงมาว่ะ โอ้ปั๊มยาเอายาเหลือกล่องสุดท้าย ยาหมดก่อนจริงด้วย ชิบหายเร็ว โอเค ไอวอลเหลืออันนึง ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีนะฮะยา ได้มายาหนึ่งกล่อง <laughs> ได้ยาแค่กล่องเดียวอะ แสบจริงๆ เอาหมดตี้ไปตี้หนึ่งรัดมาได้ตัวหนึ่ง ตี้ฝั่งว่ามันอยู่ที่โคตรดีอะ เฮ้ยเหลือ5คนหนอโดนลุมปะเนี่ยกู นี่ไง ไอวอลหมดโตดแล้วครับ ขอเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ดีกว่า ไม่ <laughs> มี ice wall ให้เล่นละ โหยามีอยู่5กล่อง ไม่น่าไหวนะวงแรงมากเลย เรียบร้อยฮะ ตาย <laughs> โอ้โหตีมันมีอยู่4คนแล้วนี่วะ3คน โอ้ตอนนั้นตัวเดียว น่าจะไม่ยากฮะ ตีนี้น่าจะแชมป์แน่นอนนะ โอเค บูย่า <laughs> เฮ้ย เสียดายจริงๆอ่ะ เมื่อกี้น่าจะไม่ต้องไปเจอคนตี้อื่นนะ